ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ไม่เลือกเราเขามาแน่วลีเด็ดในช่วงการหาเสียงช่วงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งอย่าลืมนะใครลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าหนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับส่วนใครที่รอใช้สิทธิ์วันจริงก็แปดกุมภาพันธ์วันอาทิตย์นะครับเลือกสสเขตสสบัญชีรายชื่อแล้วก็อย่าลืมนะจะได้บัตรอีกหนึ่งใบออกเสียงประชามตินะครับทุกคนทำไมนักการเมืองถึงชอบพูดว่าไม่เลือกเราเขามาแน่เฮ้ยประโยคนี้ทำไมมันฮิตจังเลยอ่ะพูดครั้งแรกป่ะหรือมันมีมานานแล้วหาคำตอบมาให้ครับดูคลิปนี้ให้จบคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยหลังจากที่ล่าสุดรัฐมนตรีพึ่งสุภมาศอิสระภักดีครับให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งรอบนี้มีแค่สองฝั่งก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เจ้าตัวบอกว่าฝั่งตัวเองเนี่ยเป็นมุมน้ำเงินก็อยากจะขอคะแนนเสียงนะฮะพูดง่ายๆดังนั้นถ้าไม่เลือกเราเขามาแน่และก็ไม่อยากให้เสียงแตกครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพอเสียงแตกปุ๊บตาอยู่จะคว้าพุงปลาเอาไปกินสบายๆทุกคนครับถามตรงๆเหอะ ไอ้ประโยคหรือวลีที่บอกว่าไม่เลือกเราเขามาแน่เนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจของทุกคนไหมโดยเฉพาะใครก็ตามที่ยังลังเลอยู่เนี่ยเฮ้ยจะได้ตัดสินใจเลือกเขาก็ได้วะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งมามันเป็นแบบนั้นจริงๆไหมครับลองแชร์ลองบอกกันได้นะ จริงๆแล้วประโยคนี้วลีนี้มีมานานแล้วนะครับย้อนกลับไปโอ้โหตั้งแต่ปีสองห้าสี่เจ็ดอ่ะการเลือกผู้ว่ากทมในตอนนั้นครับคู่แข่ง สองคนสำคัญครับเบียดกันมาเลยฮะคะแนนโพลต่างๆเนี่ยคนหนึ่งก็คือนายอภิรักษ์โกษโยธินจากประชาธิปัตย์ อีกคนหนึ่งครับ นางปวีณาหงสกุลครับ ผู้สมัครอิสระแต่ก็เป็นที่รู้กันในตอนนั้นว่าได้รับการสนับสนุนจากไทยรักไทยนะฮะซึ่งเป็นรัฐบาลในตอนนั้น ดังนั้นทีมยุทธศาสตร์หาเสียงของประชาธิปัตย์ก็เลย ชูแคมเปญประโยคนี้แหละครับไม่เลือกเราเขามาแน่ เพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งชนะเลือกตั้งผู้ว่ากทมในตอนนั้นปีสองห้าสี่เจ็ดนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับไอ้ประโยคนี้ก็ถูกนำมาใช้อีกครับในการหาเสียงก่อนลงคะแนนให้คนที่ลังเลยังไม่ตัดสินใจเนี่ยได้เลือกก็คือการเลือกผู้ว่ากทมปีสองห้าห้าหกครับ ในยุคนั้นครับสองคนที่แข่งกันคะแนนเบียดกันมาด้านหนึ่งครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรจากประชาธิปัตย์และอีกด้านหนึ่งครับนั่นก็คือ ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญครับเราเพิ่งผ่านช่วงเหตุการณ์น้ำท่วมมาเมื่อปีห้าสี่มหาอุทกภัยผู้ว่ากทมในตอนนั้นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็ถูกตำหนิพอสมควรนะฮะ แต่สุดท้ายครับพอชูสโลแกนนี้โอ้โหเรียกว่าสู้กันยิบตาเลยก็ถือว่าเป็นการนำมาใช้แล้วก็ได้ผลอีกครั้งหนึ่งต่อมาครับในการหาเสียงของการเลือกตั้งในยุคหลังๆก็มีการนำประโยคนี้มาใช้ปรับคำบ้างเปลี่ยนคำบ้างแล้วแต่บริบทแล้วแต่สถานการณ์แล้วทุกคนคิดว่าไอ้ประโยคนี้ ไม่เลือกเราเขามาแน่สำหรับการเลือกตั้งในรอบนี้ที่คนบางส่วนอาจจะเริ่มเบื่อหน่ายการเมืองมันจะได้ผลจริงไหมครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ